ให้เราใช้คำชมที่มาในรูปแบบของคำถาม ซึ่งมันจะเป็นการชมที่เนียนมาก โดยมีหลักการทางสมองดังต่อไปนี้นะครับ 1 คือสร้างความให้เขาเนี่ยอยากฟังก่อน แล้ว 2 จึงยัดข้อมูลเข้าไป เพราะงั้นเนี่ย process ในทางจิตวิทยาคือทำให้เขาอยากฟังก่อน แล้วค่อยนำเสนอข้อมูลนะครับ โดยผ่านรูปแบบการตั้งคำถามดังต่อไปนี้ เช่น รู้ไหมอะไรทำให้คุณมีเสน่ห์มากที่สุด 2. รู้ไหมว่าอะไรทำให้ฉันชอบคุณ รู้ไหมคุณเก่งด้านไหนมากที่สุดนะครับ บางคนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเราเก่งด้านไหนวะ เพราะบางคนเก่งไปทุกเรื่องนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเราเก่งด้านไหน พอเขาบอกว่าเอออยากรู้นะครับ เราค่อยชมเข้าไป ซึ่งพอคำพูด ที่เราอัดเข้าไปเนี่ยมันทำให้เขาเชื่อ 100%เพราะอะไรครับ เพราะมันทำให้สมองเปิดขึ้นมาครับ โดยการที่เราสร้างความอยากรู้อยากเห็นก่อน แล้วค่อยยัดข้อมูลหรืออัดข้อมูลลงไปในสมองเขาครับ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีกับเราเลยทันที
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ